สวัสดีครับและสำหรับวันนี้นะครับผมซังก็จะมาทำการ ATK นะครับผมให้ทุกคนได้ดูกันคือจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเนี่ยฮะจะต้องออกเดินสายในการสวัสดีปีใหม่สวัสดีตรุษจีนและสวัสดี สงกรานต์ให้กับผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับหลายๆท่านนะฮะหรือว่าการไปสวัสดีปีใหม่ให้กับลูกค้าของแซงเองของซุปตาสตูดิโอนะฮะพอดีหลายๆคนถามว่าเอ๊ะทำไมแบบว่าเดือนมีนาคมถึงเพิ่งเริ่มที่จะไปสวัสดีปีใหม่เพราะว่าเราเพิ่งสะดวกช่วงนี้ <laughs> เราก็เลยรวบยอดเลยนะครับและสำหรับนะฮะการ ATK ของเราในวันนี้นะครับเราจะใช้ยี่ห้อนี้ครับซิงคลีนเห็นไหมฮะยี่ห้อนี้คือได้อย.ด้วยนะครับผมซึ่งต้องบอกมีมาตรฐานมากๆนะครับผมอันนี้ต้องขอบคุณกับหมอเปิ้ลนะฮะจากคลินิกรวมทันตแพทย์นะครับผมอันนี้คือผมฝากพี่หมอเปิ้ลสั่งนะฮะของแท้แน่นอนนะครับต้องระวังด้วยนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้มีของปลอมนะครับผมซึ่งอุปกรณ์เขาก็จะมีนี่ตัวนี้ ตัวแหย่จมูกนะครับจะเป็นไม้สั้นซึ่งมันจะสะดวกกว่าในการแหย่ลงไปนะฮะแล้วก็จะมีตัวที่ใส่น้ำยาแบบนี้นะครับ จะมีน้ำยานะฮะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ที่เป็นถาดรองนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมเคยเทผิด จากเทตรงเขาให้เทตรงนี้ใช่ไหมผมไปเทตรงนี้จ้า <laughs> เทผิดนะฮะเสียเลยนะครับต้อง ATK ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกัน เราจะมาเริ่ม ATK กัน ไม้สั้นสังเกตว่าไม้สั้นเนี่ยมันจะ เราจับแค่ปลายๆนี้พอ นะครับปลายๆนี้ พร้อมนะครับเงยหน้าเงยประมาณ45องศาก็พอที่จริงเพราะว่าบางคนแบบเงยสูงขนาดเนี้ยมันสูงไปผมว่านะเอาประมาณแบบแค่ประมาณนี้พอ นะฮะแล้วก็แหย่เข้าไป แล้วก็หมุน โอ้ย แล้วก็อย่างนี้มา น้ำตาไหลเลยอ่ะ คือให้สารคัดหลั่งเนี่ย มัน อยู่ในนี้เห็นชัดไหมกล้องเห็นชัดนะ น้ำตาไหลเลยอ่ะ ให้สารคัดหลั่งอยู่ในนี้นี่ เสร็จปุ๊บ ยืด <laughs> เอาทิ้งให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมตรงหัวมันจะมีรูเล็กๆอยู่ แล้วก็เอามาใส่ในหยดตรงนี้ อ่ะกล้องมาดูตรงนี้ หยดใส่ไป เห็นไหมมันขึ้นแล้วมาดูกล้อง เส้นมันก็จะวิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใกล้ๆได้เลย เห็นไหมฮะมันจะวิ่งขึ้นมาป๊าบแบบนี้ ให้เรารอประมาณ15 นาทีนะครับทิ้งไว้ นะฮะ ผมว่าผมรอดยังไงผมก็รอด ถ้าไม่รอดก็ทีมงานทั้งหมดเนี่ย <laughs> กักตัวนะฮะอันนี้คือผมมองว่าแค่เราใส่ไปตอนแรกเนี่ยมันจะเห็นลางๆอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยว่ามันจะขึ้นขีดเดียวหรือ2ขีดถ้า2ขีด ผมแนะนำให้ถ้าเกิดไม่แน่ใจผมแนะนำให้ไปตรวจที่มันชัดเจนกว่านี้แต่ปกติ ATK ยังไงก็ชัดเจนแล้วนะครับ ก็อันนี้ผมขึ้นมาขีดเดียวแต่เขาบอกให้รอ15นาทีก่อนนะฮะหลังจากครบ15นาทีแล้วนะฮะก็มาดูอีกทีนึงว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับผมดังนั้นช่วงนี้เวลาเราเข้าไปหาผู้ใหญ่เข้าไปหาลูกค้าหรือเข้าไปหาใครการ ATK สำคัญสุดเดี๋ยวล่าสุดผมจะมีเข้าไปหาหนิมคนหนึ่งพิมพ์นางบอกว่ามึง ATK มาให้กูด้วยนะ ให้ ATK มาก่อนนางกลัวเพราะช่วงนี้เราต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ